สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Trixie Oracle นะคะ วันนี้เราก็จะมาดูดวง Pick a Card กันนะคะ ก็คำถามที่เราจะถามกันในวันนี้ก็คือ วิธีพัฒนาความสัมพันธ์กับคนที่คิดถึงนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาทางด้านความรักนะคะ ก็นี่แนะนำอันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวช่วยแก้ปัญหาทางด้านความรักนะคะ ก็จะเป็นเครื่องราง Love Romance นะคะ ก็จะช่วยแก้ปัญหาทางด้านที่ทำเวลาที่บอกว่าเรารู้สึกว่าเราโสดนานเกินไปโสดนานเกินไปแล้วนะคะ เราก็รู้สึกว่าไม่มีคนเข้ามานะคะ เครื่องรางนี้ก็จะช่วยได้นะคะ ก็เอาไว้พกติดตัวนะคะ ก็จะเป็นศาสตร์สายขาวนะคะ ก็จะเป็นการปลุกเสกผ่านพิธีใหญ่มาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นเอ่อของที่แบบว่าเป็นศาสตร์ที่เป็นสายขาวหมดเลยนะคะ ก็ยังไงก็ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ไลน์ข้างบนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับคนโสดนะคะ สามารถแก้ปัญหาเรื่องของการที่แบบว่ายังไม่มีคนเข้ามาหรือว่ายังไม่สมหวังในความรักตรงนี้ก็สามารถติดต่อได้นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะในคำถามที่เราจะถามว่าวิธีพัฒนาความสัมพันธ์กับคนที่คิดถึงเนี่ย เราจะแบ่งออกมาเป็นสามกองนะคะ ก็คือกองที่หนึ่ง กองที่สอง แล้วก็กองที่สามนะคะ โดยที่เป็นกระดุมสีเหลือง กระดุมสีฟ้า แล้วก็กระดุมสีแดงค่ะ มาเป็นแม่สีกันเลยทีเดียวนะคะ โอเคนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูกันนะคะ โอเค เราไปดูผลการทำนายกันดีกว่าค่ะ นี่ก็จะเป็นกองที่หนึ่งนะคะ โดยที่เราจะมาถามว่าวิธีพัฒนาความสัมพันธ์กับคนที่คิดถึงทำยังไงบ้างนะคะ เรามาดูกัน เป็นกองกระดุมสีเหลืองนะคะ ใครที่เลือกกองกระดุมสีเหลืองก็มาดูกันนะคะ โอเคนะคะ วางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ วิธีพัฒนาความสัมพันธ์กับคนที่คิดถึงเราทำได้ยังไงบ้าง The Secret of Camelot นะคะ อันนี้ไพ่บอกว่าให้เราเป็นผู้นำนะคะ ผู้นำในที่นี้หมายถึงว่าให้เราเป็นคนเริ่มลุยไปก่อนนะคะ ให้เราเริ่มลุยไปก่อน อาจจะเป็นการพูดคุยก่อน การทักทายก่อน หรือว่าการแบบส่งสัมพันธไมตรีไปก่อนก็ได้นะคะ อาจจะเป็นการที่บอกว่าส่งของขวัญ หรือว่าเป็นการทักทาย หรือว่าเป็นการเข้าไปพูดคุยบ่อยๆก่อนนี้ก็ได้นะคะ โดยให้เราเป็นคนที่กล้าแสดงออกไปก่อนนะคะ ซึ่งตรงนี้น่าจะไม่เสียหายอะไรนะคะ แล้วก็ในที่นี้เชื่อว่าเราจะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันดีได้ โดยที่เรา the leap อะมันแปลว่ากระโดดนะคะ the leap จริงๆแล้วมันแปลว่ากระโดด แต่ว่าในที่นี้ให้เราเชื่อมั่นในตัวเองว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะพัฒนาได้ดีด้วยตัวของเราเองนะคะ ให้เราใช้พลังที่เป็นบวกนะคะ ให้เราใช้พลังที่เป็นเอ่อ การมองโลกในแง่ดีของเราอะนะคะ ก็พยายามใช้พลังตรงนี้ให้เป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ส่งเผื่อแผ่พลังที่ดีให้กับคนที่เราชอบด้วยนะคะ อาจจะเป็นการเข้าไปคุยโดยที่ใช้พลังงานดีเยอะๆ หรือว่าการเข้าไปเป็นคนที่เข้าใจ หรือว่าเป็นคนที่คอยช่วยเหลือ support อะไรต่างๆก็ได้นะคะ แล้วก็ให้เรามั่นใจว่าสิ่งที่เราทำอะคือเวลาที่เราจะสร้างความสัมพันธ์กับใครอะ เราไม่ต้องคิดหรอกว่าเขาจะดีกับเราไหม แต่ให้เราคิดว่าเราเนี่ยแหละจะดีกับเขานะคะ โดยที่เรามั่นใจว่าเราสามารถกำหนดความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้ดีได้ โดยที่เราเป็นคนตั้งคำถาม เป็นคนที่เริ่มต้นพูดคุย แล้วก็เป็นคนที่ ตอบโต้ยังไงอยู่ที่เรานะคะ ถ้าคนต่อให้คนพูดมาแบบลักษณะไหนกับเรา แต่ว่าถ้าเรามีพลังงานที่ดี แล้วก็มี energy ที่ดีก็จะสามารถ เปลี่ยนเรื่องยากๆเปลี่ยนเรื่องยากๆให้กลายเป็นเรื่องดีได้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ Full Moon Temple นะคะ Full Moon Temple ในที่นี้หมายถึงว่าให้เรารักษาความรู้สึกระหว่างกันเอาไว้นะคะ หมายถึงให้เรารักษาความรู้สึกว่าคือช่วงเวลาตอนนี้เราอาจจะยังไม่ต้องแสดงออกมากว่าเราชอบเขา แต่ว่าการที่เราเข้าไปเริ่มคุยด้วยก่อนเนี่ย เขาก็รู้แล้วแหละว่าเราน่าจะสนใจนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของการที่พยายามรักษาความรู้สึกดีๆไว้ ตรงนี้ก่อนนะคะ มีการรักษาความรู้สึกดีๆไว้ระหว่างกันตรงนี้นะคะ แล้วก็พยายาม heal heal ทั้งตัวเอง แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็เชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์นี้จะดีได้ด้วยตัวเรานะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะนี้ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูกันบ้างว่าช่วงนี้เขาคิดอะไรอยู่นะคะ ช่วงนี้เขาคิดอะไรอยู่มาดูกัน Time to go เขาอาจจะเจอปัญหาอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้นะคะ ช่วงนี้นะคะ Poised มีเรื่องของการลังเลหรือเรื่องของความกังวลเกิดขึ้นจริงด้วยนะคะ By the book อาจจะเป็นเรื่องของครอบครัวหรือเรื่องความสัมพันธ์หรือว่าเรื่องของอะไรสักอย่างการพัฒนาอะไรสักอย่างที่เขากำลังรู้สึกว่ามันเป็นยากหรือว่าเรื่องของการลังเล Milk and Honey เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะคะที่อาจจะว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายหรือว่าสั่นคลอนอย่างนี้ก็ได้นะคะนี่เป็นความสัมพันธ์หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของคนที่เขาชอบหรือว่าเป็นเรื่องของแบบว่าเรื่องอะไรก็ได้อะจริงๆถ้าสมมติว่าดูแต่ว่ามันเป็นลักษณะของการชั่งใจอะไรบางอย่างสองอย่างที่ทายว่าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เพราะว่ามันมี by the book อยู่ไม่แน่ใจว่าเป็นความสัมพันธ์ในครอบครัวหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ใน ความสัมพันธ์ในเชิงชู้สาวเป็นไปได้หมดเลยนะคะ Soulmate โอเคน่าจะเป็นความสัมพันธ์ในด้านความรักแล้วแหละนะคะแต่ว่าที่ทายว่าเป็นความรักเพราะว่ามันมีรูปหัวใจขึ้นในลักษณะนี้นะคะเป็นลักษณะค่อนข้างที่เป็นแบบเชิงชู้สาวมากกว่าที่จะเป็น soulmate ที่เป็นเพื่อนหรือว่าเป็นครอบครัวน่าจะแบบว่าช่วงนี้เขาอาจจะมีเอ่อเรื่องที่เขาลังเลใจเกี่ยวกับเรื่องของ อืมความสัมพันธ์นะคะเนี่ยเขาอยากแก้ไขความสัมพันธ์ที่แย่ให้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะนี่ก็จะเป็นเรื่องที่เขากำลังกังวลอยู่นะคะเรื่องที่เขากำลังกังวลอยู่อาจเป็นไปได้ว่าเขาอาจมีคนในใจแล้วเป็นไปได้เหมือนกันนะคะอาจจะแปลว่ามีคนในใจแล้วก็ได้เหมือนกันนะคะสิ่งที่เขาคิดนะคะโอเคต่อไปนะคะเขามองเราเป็นคนแบบไหนมาดูกันนะคะ เขามองเราเป็นคนแบบไหนมาดูกันนะคะ Magnificence Wisdom Magnificent แปลว่าคนที่แบบน่าดึงดูดมีเสน่ห์นะคะ น่าดึงดูด Wisdom เขามองว่าเราเป็นคนที่ฉลาดนะคะ แล้วก็ Compassion เนี่ยเราเป็นคนที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ เป็นคนที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ด้วย แล้วก็เป็นคนที่ ค่อนข้างคิดมาก หรือว่าเป็นคนที่มีสติปัญญาดีอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีสติปัญญาดี มีความคิดค่อนข้างดี ความคิดอ่านค่อนข้างดี หรือว่ามีการศึกษาดีอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ innocent นะคะ สิ่งที่เขาคิดกับเรานะคะ Grace คือเขามองเราในแง่ดีนั่นแหละ นี่คือสิ่งที่เขามองเรา ถือว่าเป็นลักษณะของการที่บอกว่ามองในลักษณะที่เป็นแง่ดีเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นสิ่งที่เขามองเรามาในลักษณะนี้ โอเค ต่อไปเรามาดูว่าสิ่งที่เขาอยากบอกกับเรามีอะไรบ้างนะคะ Knowledge เขาอาจจะอยากเรียนรู้เรามากกว่านี้ อาจจะเป็นลักษณะของการที่ยังไม่ค่อยรู้จัก ใช่ อาจจะมองว่าคุณเป็นคนขี้อาย หรือไม่เขาก็จะเป็นคนที่ขี้อายเองก็ได้นะคะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ Heal นะคะ หมายถึงว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ อืม เป็นคนที่แบบว่าน่าดูแล หรือว่าอาจจะเป็นคนที่แบบว่าลักษณะที่แบบว่า อืม จะบอกว่าเป็นคนที่ เขาเรียกว่ายังไงอะ เขาเรียกว่าเป็นคนที่แบบว่า เอ่อ ทำให้คนอื่นรู้สึกดีอะนะคะ เป็นคนที่เวลามีคนมาคุยด้วยแล้วก็รู้สึกดีๆอะนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ belief นะคะ เป็นคน คุณอาจจะเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองก็ได้ เขามองว่าคุณเป็นคนนี้ แล้วก็เป็นคนที่รักสงบนะคะ decision เขาอาจจะบอกคุณว่าจริงๆอ่ะ เขาอ่ะอยากที่จะเรียนรู้คุณมากกว่านี้นะคะ แต่ว่าเขาก็ยังอายนะคะ แล้วก็เขามีเรื่องในในใจอ่ะ อันนี้สิ่งที่เขาอยากบอกคุณก็อาจจะเขามีเรื่องที่อยู่ภายในใจอยู่ที่เขายังไม่สบายใจ แต่เขาเชื่อว่าอะไรระหว่างเราอ่ะมันจะจบลงด้วยดี หมายถึงว่าจบลงด้วยดีนี่หมายถึงว่าไม่ใช่หมายถึงว่าการคบลงคบกันแล้วจบนะ หรือว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ถ้าคนเคยคบกันแล้ว แต่ว่าเขาบอกว่าหมายถึงระหว่างคุณกับเขาอ่ะ เขาอยากให้เป็นไปด้วยดีนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังตัดสินใจอะไรบางอย่างอยู่ อาจจะเป็นทางด้านเรื่องของความรักก็ได้นะคะ สรุปคือเขาอยากบอกคุณว่าเขาอยากเรียนรู้กับคุณมากกว่านี้ และเขาคิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ เขาอยากให้เป็นไปในแง่ดี นี่ก็คือสิ่งที่เขาอยากบอกเราค่ะ โอเคค่ะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่อง Trixie Oracle ค่ะ วันนี้ตุ๊กก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ มาถึงกองที่สองกันแล้วนะคะ หรือว่าใครที่เลือกน้องกระดุมสีฟ้านะคะ โอเคนะคะ ใครก็ที่เลือกกระดุมสีฟ้าก็มาดูกันนะคะ ว่าผลการทำนายจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูกันก่อนว่า วิธีพัฒนาความสัมพันธ์กับคนที่เราคิดถึงเนี่ยจะทำได้ได้ยังไงบ้างนะคะ Resurrection นะคะ หมายถึงว่าการอาจจะลักษณะของการนี้อาจจะเป็นลักษณะของคนที่เคยคุยกันมาแล้วนะคะ เคยคุยกันมาแล้วแต่ว่าความสัมพันธ์ไม่คืบหน้าหรือว่าอาจจะเป็นการที่มีการหยุดความสัมพันธ์นะคะ ให้เรากลับไปคุยนะคะ ให้เรากลับไปคุยกลับไปติดต่อนะคะ อาจจะเป็นลักษณะของการที่มีการคุยแล้วก็มีการติดต่ออะไรกันเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ มีการคุยแล้วก็ติดต่ออะไรกันเรื่อยๆ ก็สามารถทำให้ความสัมพันธ์ที่จากตอนแรกอะมันเป็นลักษณะของการที่นิ่งๆหรือว่าแตกหักไปแล้วนะคะ สามารถกลับมาพัฒนาแล้วก็สร้างใหม่ให้เป็นสิ่งที่ดีขึ้นได้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้เห็นไหม come back rebirth renewal นะคะ ก็จะเป็นลักษณะลักษณะของการที่แบบว่า เออเราแบบว่ามีลักษณะของการที่มาคุยกันนะคะ มีลักษณะของการที่มาคุยกัน แล้วก็มีการแบบติดต่อกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ เพื่อที่ให้ความสัมพันธ์มันดี The Light Priestess นะคะ อาจจะเป็นลักษณะของการที่เราใช้ความฉลาดของเราเนี่ยนะคะ ใช้ความฉลาดของเราแล้วก็ใช้เรื่องของความเชื่อแล้วก็เรื่องของพลังงานบวกเนี่ยช่วยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของการที่เผื่อแผ่พลังงานบวกให้เขานั่นแหละนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของการเชื่อในทางที่ดี อาจจะเป็นเรื่องของการที่ใช้กฎแห่งแรงดึงดูดเข้ามาช่วยด้วยก็ได้นะคะ ถ้าเราเชื่ออะไรมากๆเนี่ยมันก็จะดึงดูดสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นนะคะ โดยที่บางทีเราอาจจะแบบไม่รู้ว่าเวลาที่เราพูดอะไรหรือว่าเวลาที่เราคิดอะไรอ่ะมันคือการที่เราดึงดูดสิ่งนั้น ถ้าเราคิดแย่เราก็จะดึงดูดสิ่งที่แย่ๆ แต่ถ้าเราคิดดีนะคะ มันก็จะดึงดูดสิ่งที่ดีๆ บางทีเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยทำไมช่วงนี้เราโชคดีจัง นั่นหมายถึงว่าเป็นเพราะว่าคุณนั่นแหละที่ดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามา แล้วก็บางคนอาจจะคิดว่าทำไมช่วงนี้เราแย่จัง ให้ลองดูว่าช่วงเนี้ยเรามีการคิดลบไหม เรามีการแบบคิดแบบไปไปในทางที่เป็น energy ที่เป็นลบไหม หรือว่าการที่อยู่ใกล้คนคิดลบก็จะทำให้เราแบบเจออะไรที่แย่ๆได้เหมือนกัน อันนี้ต้องฝึกนะคะ เขาบอกว่าให้เราระวังคนห้าคนที่เราอยู่ด้วยนะคะ จะทำให้เราเป็นลักษณะนั้นนะคะ ก็ลองสังเกตดูว่ารอบตัวเราเป็นยังไง ก็ลองแบบพยายามทำให้เป็นแง่บวกดูนะคะ อันนี้นะคะ the part of God นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการที่แบบว่าถ้าเราอยากให้ความสัมพันธ์พัฒนาเกิดขึ้น อาจจะต้องมีการติดต่อกันบ่อยขึ้นนะคะ โดยที่เห็นไหมว่าจะเป็นลักษณะตัวสีขาวๆ ซึ่งเป็นพลังงานบวกของทั้งคู่ มีการถ่ายเทพลังงานบวกให้แก่กันนะคะ มีการแบบเอ่ออาจจะมีลักษณะของการที่แบบว่าพูดคุยกันมากขึ้นนะคะ มีการวางแผนร่วมกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็จะเป็นเอ่อการพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นได้นะคะ ก็จะมีการพูดคุยอะไรอย่างนี้นะคะ เน้นไปเรื่องของการติดต่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ โอเค ต่อไปเรามาดูว่าช่วงนี้เขาคิดอะไรอยู่นะคะ ช่วงนี้เขาคิดอะไรอยู่ No place like home เขารู้สึกว่าสิ่งที่อบอุ่นที่สุดของเขาอะนะคะ สิ่งที่อบอุ่นที่สุดของเขาก็คือความรักในครอบครัว อาจจะมีการคิดถึงเรื่องในครอบครัวเกิดขึ้นนะคะตอนนี้ Loyal Heart นะคะ แล้วเขาก็อาจจะแบบว่าคิดว่า เออ เขาอาจจะแบบว่าทำยังไงให้แบบว่าเจอรักที่มั่นคงดีนะคะ อาจจะมีลักษณะของการที่ครอบครัวเนี่ยหมายถึงครอบครัวในอนาคตหรือว่าครอบครัวที่มีอยู่แล้วก็ได้นะคะ แต่ว่าคิดว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเป็นครอบครัวในอนาคต เพราะว่านึกถึงความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะคะ ความสัมพันธ์ที่เหมาะสมกัน ความสัมพันธ์ที่สามารถแบบอยู่ด้วยกันได้อย่างยืนยาว นี่เขาก็กำลังคิดนะคะ แล้วก็ breathe นะคะ เขาก็คิดว่าอยากให้ทุกอย่างมันดีนะคะ อยากให้ทุกอย่างมันดีจังเลย โดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์ที่เป็นทางด้านความรัก เนี่ยหยินนะคะ อยากได้รับโอกาสดีๆ อยากเจอคนที่ดีๆ อยากเจอคนที่ใช่ อยากอยู่กับคนที่ใช่นะคะแล้วก็ serendipity นะคะ อยากแบบมีความสุขในครอบครัวนะคะ อยากมีความสุขแบบในเรื่องของความรัก อยากมีความสุขในเรื่องของแบบว่าการใช้ชีวิตนะคะ observer เนี่ย แล้วเขาก็กำลังสังเกตดูว่าสิ่งที่เขากำลังพบเจอตอนนี้เนี่ย มันมีอะไรเข้าเขากับสิ่งที่เขาอยากได้บ้างไหมนะคะ หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าเป็นคนมีการคบกันอยู่เนี่ย เขาก็จะมองว่า เออ คนคนนี้ใช่จริงหรือเปล่า มันเป็นความรู้สึกที่เติมเต็มจริงหรือเปล่า หรือว่าถ้าสมมติว่าเป็นคนที่ยังไม่ได้คบกัน แล้วเขาดูดูกันอยู่ หรือว่ามีการแอบชอบกันอยู่ เขาก็อาจจะดูว่าคนนี้ใช่ไหม หรือว่าเรากำลังดูใจ เราควรจะดูใจกับใคร ลักษณะคนแบบไหนนะคะ ที่จะเป็นลักษณะคนที่เหมาะสมนะคะ ลักษณะคนที่มันใช่ ลักษณะคนที่อะไร หมายถึงว่าเขาก็เริ่มคิดถึงความรักของเขานะคะ เริ่มคิดถึงแบบความรักที่สมบูรณ์แบบอะ ความรักในแบบอุดมคติที่เขาอยากได้นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดนะคะ แล้วก็คาดหวังไว้นะคะ โอเค ต่อไปมาดู เขามองเราเป็นคนแบบไหน Bravery เขามองว่าเราเป็นคนที่กล้าหาญนะคะ เขามองว่าเราเป็นคนที่กล้าหาญ แล้วก็เราเป็นคนที่พูดความจริงนะคะ เราเป็นคนที่พูดความจริง แล้วก็เราเป็นคนที่จริงใจ ทำอะไรแบบไม่ค่อยโกหก หมายถึงว่าสิ่งที่เราพูดออกมามักจะเป็นความจริงเสมอนะคะ แล้วก็เราเป็นคนที่มีความเชื่อนะคะ เป็นความเชื่อมั่น มีลักษณะของการที่เป็นความเชื่อมั่นในตัวเองอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ confidence เห็นไหม เป็นลักษณะของการที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง สองอันนี้เป็นลักษณะคล้ายๆกันนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อ แล้วก็อันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แล้วก็อันนี้ love นะคะ จริงๆเขาสนใจคุณนะคะ จริงๆเขาสนใจคุณอยู่ เพราะว่าไพ่ love มันเกิดขึ้นนะคะ courage แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่กล้าหาญนะคะ สรุปว่าสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณเนี่ย เขามองว่าเราเป็นคนที่แบบว่า คนที่เขารักอะ เราคือคนที่เขารักนะคะ แล้วก็แบบว่าเป็นคนที่กล้าหาญ แล้วก็เป็นคนที่พูดความจริง ไม่ค่อยโกหกอะไร เป็นคนที่กล้าหาญ เป็นคนที่มั่นใจ แล้วก็เป็นคนที่มีความเชื่อมั่น ปรารถนาอย่างแรงกล้า โอ๊ย กองนี้ดีจังเลย ติวก็เลือกกองนี้ <laughs> นะคะ โอเค เอาผลออกมาค่อนข้างดี แล้วก็รู้สึกดีไปด้วยนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่เขาอยากบอกกับเรามีอะไรบ้างนะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกกับเรามีอะไรบ้าง Justice เขามองถึงความยุติธรรมในความสัมพันธ์นะคะ เขาอาจจะรู้สึกว่าแบบว่าบางครั้งเนี่ย ความยุติธรรมมันแบบอาจจะไม่เกิดขึ้น หรือเขาอาจจะมองว่าเรากำลังไม่ได้รับเรื่องของความยุติธรรมก็ได้นะคะ อาจิตาโต้นะคะ เดี๋ยวเปิดแล้วก็สรุปทีเดียวดีกว่า Nature Nap Journey Bloom โอเค สิ่งที่เขาอยากบอกกับเรานะคะ คือเขาอาจจะต้องแบบมีลักษณะนึกถึงเรื่องของความยุติธรรมเกิดขึ้นนะคะ โดยที่แบบว่า โดยที่แบบว่ายังรักษาสภาพความสัมพันธ์หลายๆอย่าง ให้เป็นลักษณะของการที่แบบว่ายังมีความสุขร่วมกันระหว่างกันน่ะ ยังเป็นรักษา เป็นการรักษา เขาเรียกว่ายังไงอะ ความรู้สึกดีๆร่วมกันระหว่างกันนะคะ โดยที่แบบว่ายังคงเป็นตัวของตัวเองได้ หมายถึงว่าช่วงนี้เขาอาจจะต้องแบบห่างกับเราพักหนึ่งนะคะ เขาอาจจะต้องห่างกับเราพักหนึ่งนะคะ แล้วก็เพื่อให้อะไรๆมันดีขึ้นนะคะ หรือว่าอาจจะต้องการพื้นที่ว่าง อาจจะต้องการพื้นที่ส่วนตัวพักหนึ่ง เพื่อที่จะทำให้มันดีขึ้นนะคะ เขาคิดว่าการที่ห่างไปอาจจะทำให้อะไรๆดีขึ้นสักพักหนึ่ง เราก็ให้เวลาเขาไปนิดนึงนั่นแหละนะคะ ก็ไม่เป็นไร เราก็เข้าใจเขาเยอะๆนะคะ ถ้าเขาจะห่างไปเขาก็ต้องมีเหตุผลของเขานะคะ แล้วเดี๋ยวมันจะเนี่ย เขายังมีเรื่องของการที่อยากทำให้อะไรๆมันดีขึ้นอยู่ แต่ว่าณเวลานี้เขาอาจจะขอช่วงเวลาที่แบบว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมือนว่าต้องการแบบพื้นที่ส่วนตัวนะคะ เพราะว่าตอนนี้แบบว่าการที่บอกว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัวน่าจะดีที่สุดสำหรับสถานการณ์ตอนนี้ที่เขากำลังเจออยู่ หรือว่าเป็นลักษณะของการอย่างนี้ หรือเขาอาจจะต้องการพินิจพิจารณาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเขายังคาดหวังในความสัมพันธ์ที่จะเดินทางร่วมกัน แล้วก็มีลักษณะของการแบบพัฒนาความสัมพันธ์อยู่นะคะ ก็ให้เวลาเขานิดนึงนะคะ ก็ไม่เป็นไร โอเคค่ะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากกด Subscribe ช่อง Trixie Oracle ด้วยค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ มาถึงกองที่สามกันแล้วนะคะ หรือว่าใครที่เลือกกระดุมสีแดงนะคะ นะคะ ใครที่เลือกกระดุมสีนี้ก็มาดูกันนะคะ ว่าผลการทำนายจะเป็นยังไงบ้างนะคะ กับคำถามแรกที่เราจะมาดูว่าวิธีพัฒนาความสัมพันธ์กับคนที่คิดถึงจะทำได้ได้ยังไงบ้าง Kindred Spirits นะคะ หมายถึงว่าการที่เราอาจจะเข้าไปเจอเขานะคะ แต่ว่าเป็นลักษณะของการที่พูดคุยในลักษณะของการที่ผ่านทางเพื่อนๆ หรือว่าลักษณะการเจอกันเป็นกลุ่ม จะช่วยให้ความสัมพันธ์พัฒนาขึ้นได้นะคะ เป็นลักษณะของการที่ support กันนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะของการที่แบบว่าช่วยเหลือกันนะคะ เป็นลักษณะของการที่ช่วยเหลือกันในลักษณะที่การว่า hang out เป็นกลุ่ม ทำอะไรกันเป็นกลุ่ม แล้วก็พูดคุยกันเป็นกลุ่ม ในลักษณะนี้อาจจะช่วยได้นะคะ แล้วก็ The Mirror นะคะ อาจจะเป็นลักษณะของการที่แบบว่า ต้องขอโทษทีนะ <laughs> แบบไม่รู้ทำไมว่าฝนจะตกหรือเปล่า มีแมงเม่าบินผ่านเข้ามาในกล้องเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะของการที่แบบว่าเหมือนว่าเขา วิธีพัฒนาความสัมพันธ์คือ ถ้าสมมติว่าเป็นลักษณะของการที่เราตีความเนี่ย The Mirror นี่แปลว่า past life ได้เหมือนกัน แต่ว่าในลักษณะที่นี้อ่ะ ถ้าถามว่าเราจะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ยังไง คือให้เราดูตัวเองนะคะ ให้เราดูตัวเองนะคะ ว่าเรามีข้อบกพร่องอะไรบ้างนะคะ เรามีข้อบกพร่องตรงไหนบ้าง แล้วก็เราแบบมีลักษณะตรงไหนบ้างที่บอกว่ามันทำให้เราแบบรู้สึกแบบเอ่อ เป็นจุดที่ทำให้แบบมันเป็นปัญหา หรือว่าจุดที่มันทำให้ความสัมพันธ์มันไม่พัฒนา ให้เราลองปรับตรงนั้นนะคะ ให้เราลองดูตัวเองนะคะ ลักษณะนี้ก็ได้นะคะ โอเค ต่อไป The Relics of Lemuria นะคะ อะไรที่มันเป็นปัญหาเนี่ยนะคะ ให้เราใช้สติดีๆนะคะ ให้เราใช้สติดีๆ หรือว่าอะไรที่มันทำให้เราติดขัดเนี่ย ใช้สติดีๆ แล้วก็ใช้ความพยายามในการพูดคุยกันดีๆนะคะ มีการพูดคุยกันดีๆ แล้วก็มีการแบบว่าอะไรที่มันแบบเคยเป็นปัญหา หรือว่าเคยเป็นแบบข้อที่มันทำให้แบบห่างกันไป หรือว่าข้อที่มันเป็นข้อเสียก็พยายามลองแก้จุดนั้นดูนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ระหว่างคุณกับเขานะคะ สามารถพัฒนากันไปได้ไกลมากกว่านี้นะคะ เรื่องอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้ว แล้วมันชะงัก หรือว่ามันยังไม่ได้รับการซ่อมแซมมันก็จะดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็ให้คุณลองดูว่าคุณจะทำอะไรได้บ้างนะคะ โดยที่พิจารณาจากเรื่องเหล่านี้นะ โอเค ต่อไปมาดูว่าช่วงนี้เขาคิดอะไรอยู่นะคะ ช่วงนี้เขาคิดอะไรอยู่ TikTok เขาต้องการเวลา อาจจะมีต้องการพื้นที่ส่วนตัวมากขึ้นนะคะ Flexible อาจจะต้องการความยืดหยุ่นของอะไรบางอย่าง Time for a nap เขาอยากจะอยู่นิ่งๆก่อนจริงๆด้วย ค่อนข้างชัดว่าเขาอยากได้พื้นที่ส่วนตัวในการคิดหรือว่าทำอะไรบางอย่าง A leg up นะคะ เขาก็ยังอยาก support คุณนั่นแหละนะคะ อยากให้ความสัมพันธ์เนี่ยพัฒนาขึ้น แต่ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าอยากได้พื้นที่ส่วนตัว เนี่ยมันมีปัญหาจริงด้วย อาจจะเป็นปัญหาเรื่องของความรัก ระวังเรื่องของมือที่สามนะคะ ให้ระวังเรื่องของมือที่สามนะคะ เพราะว่ามันมีเรื่องปัญหาเรื่องความรักเกิดขึ้นนะคะ Peace เนี่ยเขากำลังดูว่าเขาจะสรุปบทยังไงนะคะ ว่าจะสรุปยังไง ก็แสดงว่าเขาอาจจะมีความรู้สึกที่แบบว่า เอ๊ เดี๋ยวนะ มีลักษณะถ้าดูจากหน้าไพ่เนี่ยนะคะ เขาจะเป็นลักษณะของการที่ต้องการพื้นที่ส่วนตัว แต่ว่าก็ยังแบบอยาก support คุณ ถ้าดูแล้วน่าจะเป็นเรื่องของความรัก เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่าอันนี้มันออกมาลักษณะของอันนี้ ถ้าดูใกล้ๆเราจะเห็นว่า love yes or no เห็นไหมนะคะ ก็จะเป็น love yes or no นะคะ นี่ก็จะเป็น me me เนี่ยเกี่ยวกับตัวเองนะคะ น่าจะเป็นเรื่องปัญหาเรื่องของความรักนะคะ เรื่องของมือที่สาม แล้วก็เรื่องของความรักนั่นแหละ เพราะว่าเขาต้องการความสงบสุขทางด้านความรัก นี่เขาอาจจะบอกว่ามีปัญหาว่าเขาชอบใครอยู่ แต่ว่าอาจจะมากกว่าหนึ่งคนก็ได้นะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะนี้ เขาก็เลยต้องการเวลาที่จะพิจารณาตัวเองนะคะ แล้วก็พิจารณาทั้งหมดว่าเขาจะสามารถทำยังไงได้บ้าง โอเค ต่อไปเรามาดูกันว่าเขามองเราเป็นคนแบบไหนนะคะ เขามองเราเป็นคนแบบไหน Gratitude เราเป็นคนที่ค่อนข้างกตัญญูหรือว่าอาจจะเป็นคนที่แบบว่า เหมือนเป็นคนที่เคยช่วยเขาไว้ตอนที่เขากำลังรู้สึกแย่นะคะ อาจจะเป็นลักษณะนี้นะคะ Ambition เราเป็นคนที่ค่อนข้างกระตือรือร้นนะคะ เขามองว่าเราเป็นคนกระตือรือร้น รักแล้วก็เราเป็นคนที่ค่อนข้างโชคดี มีโชค หรือว่าอาจจะเป็นคนที่เชื่อเรื่องของโชคลางอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ Beginnings เราชอบเริ่มต้นที่จะทำอะไรใหม่ๆนะคะ เรามีโปรเจกต์อะไรหลายๆอย่างที่เราคิดไว้นะคะ Serenity แต่ว่าเราเป็นคนที่เงียบ บางทีเวลาเรามีปัญหาเราจะไม่พูดอะไร เราจะเอาแต่เงียบ เงียบอย่างเดียวเลย แล้วก็มันก็เหมือนว่าปัญหามันก็ไม่ได้แก้ไข สุดท้ายเขาก็มองว่าเวลามีปัญหาอะไรคนคนนี้ก็จะเงียบอย่างเดียว Prosperity นะคะ เราเป็นคนที่นึกถึงเรื่องของความมั่งคั่งนะคะ เราเป็นคนที่แบบค่อนข้างนึกถึงแต่เรื่องของความมั่งมั่งคั่ง ไม่ใช่นึกถึงเรื่องแต่ความมั่งคั่ง คือเรื่องเนี้ย ถ้าเราคิดถึงเรื่องของความมั่งคั่งมันดีไหม มันดี เพราะว่ามันจะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่เราดีขึ้นนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาคิด สรุปก็คือ เราอาจจะเป็นคนที่เคยช่วยเขาไว้ตอนที่เขากำลังลำบาก แล้วก็เป็นคนที่กระตือรือร้น เราอาจจะเป็นคนที่ชอบเรื่องโชคลาง แล้วก็เป็นคนที่ชอบเริ่มโปรเจกต์อะไรบางอย่าง เราอาจจะเป็นคนที่เงียบในบางครั้งในเวลาที่แบบว่า ในเวลาที่แบบว่ามีปัญหาเราก็จะเอาแต่เงียบนะคะ อาจจะเป็นลักษณะนี้ก็ได้ แล้วก็ prosperity นะคะ อาจจะเป็นคนที่นึกถึงเรื่องของการเงินเยอะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เขาคิดถึง โอเค ที่เขามองเรานะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ โอเค ต่อไปมาดูสิ่งที่เขาอยากบอกเราบ้าง confidence เขาอยากให้เรามั่นใจในตัวเองกว่านี้นะคะ ว่าแบบว่าอาจจะเป็นมั่นใจในเรื่องของเขาก็ได้นะคะ อาจจะมั่นใจ อาจจะบอกว่าอยากให้เขาอยากให้เราอ่ะเป็นคนที่มีความมั่นใจหน่อย fragile เราเป็นคนที่บอบบางนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดทีเดียวแล้วก็บอกทีเดียวแล้วกัน Falcon Lively Warrior Flow โอเค เขาอยากบอกกับเราว่าอยากให้เราอ่ะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองหน่อยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคือเราอ่ะเป็นคนที่วางตัวดีอยู่แล้วแหละ แต่ว่าขาดเรื่องของความเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่บอกว่าเซนซิทีฟง่ายในบางครั้งนะคะ บางทีเขาก็รู้สึกว่าเราเนี่ยแหละเป็นคนที่เจ้าเล่ห์ไปหน่อยนะคะ เราเป็นคนที่เจ้าเล่ห์เจ้าแบบวางแผนอะนะคะ อาจจะบอกว่าเป็นคนที่แบบเจ้าเล่ห์นิดนึงนะคะ เขาอาจจะรู้สึกว่าทำไมคนคนนี้เจ้าเล่ห์จังนะ ทำไมบางทีเราก็รู้สึกว่าคนคนนี้แอบเจ้าเล่ห์นะคะ แล้วก็เราเป็นคนที่เหมือนเป็นนักสู้สรุปคือเขาถ้าสรุปรวมอ่ะเขาบอกว่าอยากให้เราแบบเข้มแข็งนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะเห็นความเปราะบางในตัวเรานะคะ สิ่งที่เขาบอกนะคะ ก็อยากจะบอกว่าเออให้เราเข้มแข็งหน่อย ไม่ว่าเวลาเจอเรื่องสถานการณ์อะไร คือก็เอาใจช่วยอยู่นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกเรา โอเคค่ะ นี่ก็จะเป็นทั้งหมดของวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากกด Subscribe ช่อง Trixie Oracle ด้วยค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ